ก็เราอภิปรายไม่ไว้วางใจไปใช่ไหมเราก็เสนอแนะไปแล้วว่าไอ้ตัวประกาศฉบับกุมภาพันธ์หกห้าเนี่ย มันมีปัญหา แต่ว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็ก็ก็ยังคือยังยืนเหมือนเดิมอะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ในสภาเนี่ยก็มีการพูดกันอีกหลายรอบมีผ่านสื่อกันอีกหลายรอบแต่ก็คือยังยืนเหมือนเดิมก็ผ่านมามาสักสามเดือนสามเดือนกว่าแล้ว และเราก็รอว่าจะให้มีตัวพรบกัญชากัญชงเนี่ยที่มันมีการแก้ไขอย่างดีเนี่ยออกมานะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ยมันก็เกิดสุญญากาศขึ้นจริงๆแหละโอเคแหละอาจจะบอกว่ามันเป็นสมุนไพรควบคุมแต่ว่าในทางปฏิบัติเราก็เห็นอยู่อะว่าว่ามันเป็นยังไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็มายื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเพื่อร้องต่อไปยังศาลปกครองเนี่ยคู่ขนานกันไปกับการทำงานในสภาใช่ไหมถ้าสมมติว่าผู้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเห็นด้วยศาลปกครองเห็นด้วยนะครับก็ระงับไอ้ตัวประกาศฉบับที่มีปัญหาเนี่ยไปก่อนแล้วสามารถกลับไปใช้ตัวประกาศเดิมที่มันไม่มีปัญหาได้คู่ขนานการทำงานในสภาไอ้ตัวพรบกัญชากัญชงออกไปได้แต่ว่าปรากฏเนี่ยเราคิดว่าพรบกัญชากัญชงเนี่ยมันน่าจะมีสามารถการแก้ไขแล้วออกมาบังคับใช้ได้ แต่เราก็เห็นอยู่ว่ามันมีการ ดึงการกลับไปทบทวนยังมีข้อบกพร่องอยู่อีกจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจะรอให้ตัวพรบกัญชากัญชงเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์จริงๆแล้วกว่าที่มันจะปล่อยออกมามันช้า เพราะฉะนั้นเรารีบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนก็เลยต้องมายื่น
เราคิดว่ามันจะทันไหมคะ
ขัด กับเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับหรือว่าตัว spiritual of law ของกฎหมายที่มุ่งหมายเจตนารมณ์เนี่ยเพื่อที่จะควบคุมการใช้รวมไปถึงการปราบปรามด้วยซ้ำนะครับตัวยาเสพติดเองนะครับแต่ว่าด้วยตัวประกาศเนี่ยที่ประกาศปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นยาเสพติดเนี่ย หลายๆความเห็น นะครับออกมาทั้งทางฝั่งนักวิชาการเองก็ตามทางฝั่ง นักกฎหมายทางฝั่งอัยการเองเนี่ยมีหลายท่านนะครับที่ออกมาให้ความเห็นว่าตัวประกาศตัวเนี้ยที่เป็นประกาศที่ออกจากกฎหมายแม่เนี่ย อาจจะมีการขัด กับตัว spiritual of law ของตัวกฎหมายแม่ที่ต้องการป้องกันและปราบปราม และการควบคุมการใช้ยาเสพติดนะครับ การกำหนดให้สารสกัด นะครับ ในปริมาณใดปริมาณหนึ่งก็แล้วแต่นะครับเป็นยาเสพติดแต่ตัวสารที่จะเอามาตั้งต้นมาสกัดเนี่ยไม่เป็นยาเสพติดผมยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านประธาน ฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนด้วย ยกตัวอย่างสมมุตินะครับสมมุติเราบอกว่า เราบัญญัติให้น้ำนมเนี่ย น้ำนมเนี่ยนะครับเป็นยาเสพติดสมมุตินะ แต่เราบอกว่าแม่วัวเนี่ย ที่มีน้ำนมอยู่ในเต้าเนี่ย ไม่เป็นยาเสพติด มันขัดกันเองอยู่ในตัวโดยสภาพของความสัมพันธ์ของสารตั้งต้นและสารสกัดอยู่แล้ว ก็ ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ อย่างหัวข้อที่ ท่านเลขาธิการเนี่ยได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับที่ท่านประธานเองก็ทราบท่านสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสถานการณ์บ้านเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องของ กัญชาเป็นอย่างไรนะครับ จากผลกระทบของประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับ ที่ทำให้มีการปลดล็อกกัญชาออกจากการเป็นพืชยาเสพติดตั้งแต่ประมาณสักวันที่ เก้า นะครับ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็คือเมื่อพ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเป็นต้นไป แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนมีการควบคุมออกมาเป็นสมุนไพรควบคุมนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นแหละนะครับว่าในตามหน้าข่าวต่างๆนะครับ โดยเฉพาะนะครับในกรณีของเด็กและเยาวชนที่เราเห็นว่ามีการ เข้าถึงกัญชานะครับกันอย่างค่อนข้างแพร่หลาย ไม่เว้นแม้แต่ในสถานศึกษาเองก็ตาม ทำให้เราสะท้อนถึงภาพของสภาพบังคับของกฎหมายนะครับ ตัวพรบ ส่งเสริมการแพทย์แผนไทยนะครับ ที่บัญญัติประกาศออกมาให้ตัวกัญชาเนี่ยเป็น พืชสมุนไพรควบคุมนะครับ และยังไม่สามารถให้เกิดสภาพบังคับที่แท้จริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับไปที่ตัวต้นตอของปัญหา ว่าตัวประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เนี่ย โดยความเห็นชอบ โดยกระทรวง เอ่อ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการปปสเนี่ยมีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งทางพวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่าน่าจะมีปัญหา เพราะว่าเป็นประกาศที่ออกตามความของประมวลกฎหมายยาเสพติดที่เพิ่งบังคับใช้